สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ตำส้มค่ะ บ่แม่นตำส้มหรอกค่ะ ยำบักหุ่ง ตีสามกว่าแล้วจ้ะ พี่หมอกินเลยค่ะลูก มื้อนี้ก็มียำบักหุ่ง ข้าวปุ้น ไข่ต้ม หมูกรอบ อันหมูกรอบไปซื้อร้านเอื้อยมาสองร้อยบาท ก็ได้แบ่งมาสองชิ้น ก็เอาไว้สองชิ้น บ่กินหลายมันอ้วน ผักเราก็มีสลัด ถั่วพู มะระ แล้วก็บักเขือค่ะ กินกันเลย กินกันเลย แสงมันดับเอง แสงมันลงเอง มันมีปัญหาเรื่องแสงเนาะ มีปัญหาเรื่องกล้องบ่โฟกัสแหม อ่ะ กินนะพี่หมู บ่โฟกัสบ่พออันเดี๋ยวก่อน มันดำเดี๋ยวมันก็สว่างเองมัน ข้อยก็ยังปรับบ่เก่งแหม อ่ะ กิน อันนี้ตำสองเท่าของที่เคยตำซุมื้อแบ่งไว้ให้อ้ายเพิ่นอยากกินนำ เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้เพิ่น อืม บักนาวสี่หน่วยเด้อจ้ะมื้อนี้ พริกสามสิบห้าเม็ด พริกชี้ฟ้าแดง เผ็ดแรงอยู่จ้ะ ทรงเมื่อยนำเฮ็ดงานตั้งแต่เที่ยง ลูกค้านัดมาเฮ็ดเล็บ เฮ็ดแล้วทุ่มครึ่ง ก็เลยเมื่อยก็เลยอยากกินเผ็ดเผ็ดนำล่ะมื้อนี้ ข้อยเฮ็ดเล็บข้อยใหม่พร้อม พี่หมวยกินเลยลูก แซ่บบ่ ไข่เนี่ย ไข่ต้มนี่มีซุมื้อเลยจ้ะ กินลดน้ำหนักนะ อ้วนแรง บักหุ่งปรุงคือเก่าเด้อจ้าปรุงเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม แต่บ่เค็มจัดปานใด หลานแม่เอาข้าวปุ้นใส่น้ำตำส้มได้บ่ ข้าวปุ้นกะ ของที่มีในตู้เย็นแต่บ่ได้ซื้อใหม่ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินกันแน่น้อ นั่นล่ะ ขม กินมือเด้อ กินมืออะไรจ้ะ กินเลยค่ะลูกกินแล้วฉีกกันเลย หมูกรอบซื้อมาจากบ้านพี่สาวจ้ะ เป็นทอดแซ่บ แซ่บบ่ กินได้ลูก ไปเมื่อยแห้งมื้อนี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นข้อยก็คิด บ่มี perfect เลย <laughs> ขอบคุณ เราเฮ็ดสั้นๆแล้วต่อเอาเนาะ เมื่อวานก็แก้คลิปภาพกับเสียงบ่ไปนำกัน ดีเลย์แก้เป็นชั่วโมง เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ เดี๋ยวขั้นต่อไปสิไปเรียนรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดแสงมันจั่งสิบ่แล่นไปแล่นมา เดี๋ยวมันก็มืดเดี๋ยวมันก็สว่างเดี๋ยวมันก็ซูมเดี๋ยวมันก็บ่ซูม โอ้ย เมื่อยอะ ซูมบ่ซูมก็กินล่ะจ้ะขี้คร้านปรับแล้ว แซ่บแซ่บ ต่อจากเขาก็สิเป็นแพนด้ามันนะ แซ่บ อะไรจะปรับหมด ข้าวปุ้นมันสิดูดน้ำหมด <laughs> น้ำตำส้ม อันนี้ใส่มะเขือเทศเชอรี่ กินต่อจ้ะโอ้ยจะสิเบลอไปไสจะกลับมาซอยกันเฮ็ดงานก่อนเออ แต่เมื่อยแล้วได้ยายคุยแต่โทรศัพท์ ไปไสซอยข้อยก่อน เออมันมัน อืมบ่โฟกัส มันบ่โฟกัสอีกแล้ว ตอนนี้ละยังยังแก้บ่เป็น จ้ะมือใหม่เด้อค่ะขออภัยค่ะ กำลังเรียนรู้อยู่จ้ะ แก้ไป มื้อละอย่างจ้ะ หลายอย่างมื้อละอย่าง แก้บ่ได้จ้ะ โทรศัพท์มันบ่ซูมแล้วก็แสงมันตกเอง มันแจ้งเองจ้ะ ตามมันเด้อจ้า แล้วขอขอเวลาเรียนรู้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะไปแก้ไข แต่มื้อนี้ถ่ายไปแบบนี้ก่อนเด้อจ้า มันคือน้อยกินเลย สงสัยต้องไปลบข้อมูลในโทรศัพท์ก่อนจ้ะ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์สิเต็มแล้ว เพิ่นสิบ่ให้บันทึกแล้ว ต้องลบคลิปเก่าก่อนจั่งสิบันทึกหรือลงคลิปได้หรือสิตัดคลิปได้ อ่า โทรศัพท์ลบคลิปจ้ะ แก้บ่ได้ก็กินจั่งซี้ล่ะเด้อจ้ะ แก้มาหลายนาทีแล้วจ้ะ กินได้เด้อจ้าบัดนี้
แกแต่อยากจนไม่หายหายอยาก
เออจนจนตำส้มข้อยสิแล่นหนีมาล่ะ รสชาติมัน อะ ชิมเบิ่งดูยังอยู่คือเก่าบ่ กินเลยบัดนี้ แล้วอย่างหนึ่ง ถึงยังอย่างหนึ่งเด้อจ้า พี่พี่เฮ็ดหยังกินข้าวกันเนาะจ้า มื้อนี้กินข้าวตีสามเด้อจ้ะ เมื่อยแรง
ตีสี่
นี่นี่ตีสามกว่ายังไม่ถึงตีสี่ ลูกค้านัดเฮ็ดเล็บ เฮ็ดแต่เที่ยง เฮ็ดยาวมาจนฮอดหกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งจ้ะ วันนี้ก็เฮ็ดเล็บเจ้าของ แล้วก็ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกแป๊บหนึ่ง ไปเก็บบิลค่าน้ำค่าไฟลูกค้ามาจ่าย บัดนี้ก็กลับมาเรือนก็เลิกดื่นแล้ว เมื่อย เมื่อยนำง่วงนำ กินกาแฟสองแก้วบ่ฟื้นเลยมื้อนี้ <laughs> ชีวิต อ่ะ สู้ อ่ะ กิน ลูกค้ามาเฮ็ดเล็บเนาะ คันเราบ่เฮ็ดเราก็เสียลูกค้าแล้วก็บ่ได้รายได้เราพร้อม มื้อนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเฮ็ดเด้อจ้า แต่ว่าสิใส่คำบรรยายไว้ว่าเราใส่หยังแหน่มื้อนี้ เพราะเบิ่งทรงโทรศัพท์แล้วบ่น่าจะช่วยเฮ็ดเวียกเลยมื้อนี้
ถ่ายหมดไม่ไหว
ก็เลยเอาแบบสั้นๆจ้ะ กินกันต่อ เดี๋ยวสิให้พี่หมวยช่วยเอาข้อมูลออกจากในโทรศัพท์ใส่โน้ตบุ๊กไว้ เดี๋ยวแม่ทำนั่นน่ะบักลาเอาซ้อนลูกจับไปแน่นๆเออ แล้วก็กดลง เออ แม่ขาดเลยาดเลย มันกรอบ ขออย่ากดปานนั้นสิหัก เบิ่งเบิ่งเนี่ย เห็นปะมันกรอบคือหยังเห็นปะกินได้หวาน หวาน ข่อย เบิ่งในสารสาร YouTube แหม เพิ่นเว้าว่าบักเขือเปราะน่ะมีสาร มีสารต้านมะเร็งสำหรับผู้ชายแหม มะเร็ง รังไข่แหม บ่แม่นขอโทษค่ะต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมาก มีสารช่วยป้องนะคะทุกคนมีเชื้อมะเร็งหมด ดีเลย อย่าฟ้าวเป็นหยังเดี๋ยวลงคลิปอ่ะ ซอยข้อยเฮ็ดเวียกก่อนนะคุณโทษจ๋า
หายเบอร์หายมือ
หือ
หายเบอร์หายมือมันเลยค่ะ
โอ้ พูดได้แล้วนะ
หายเบอร์หายดีเลยแป๊บ
มันก็เป็นอยู่นะ มันก็ยังไม่ยังอยู่เลย นะ กินเลยเหรอ แล้วแต่แกมาโทรไลน์จะบ่ได้ เลื่อนคลิปไปก็เลื่อนโทรศัพท์ ที่หมูกรอบ มา คุณแม่ก็แซ่บแต่คุณแม่บ่กิน อ้วนแหม กำลังพยายามมากินอยู่จ้ะกินทุกอย่างแต่ว่าน้อยลง เนี่ย อืมกินแล้วจ้ะร้อนแห้ง โพดขึ้นเต็มต้นหน้าแม่กินไข่ต้มไปแล้วสี่ลูก แค่มื้อกินสี่แล้วมื้อหกหน่วย กินแซ่บ เขือมันหวาน เขือหวาน อันนี้ล้างโซดาทุกอย่างก่อนจะแช่เบกกิ้งโซดาสิบห้านาที มีอยู่แล้วหลายอย่างฆ่าแมลงอะ แต่ว่าเราก็พยายามล้างออกให้หลายหลายซื่อซื่อ เก็บมะนาวออกเนี่ย อืม เผ็ด อืม ผักไม่กินเลย น้ำตำส้มแซ่บ โอ๊ย เบลอ โทรศัพท์
จะไม่ไหวแล้วมั้ง
นี่ก็ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวไปแก้ข้อมูลในโทรศัพท์ก่อนบันทึกบ่ได้นะคะ มันเบลอแรง มันบ่ทำงานแล้วจ้ะ เต็ม ปิดคลิปส่ำนี้ละจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม การกดติดตามทุกกำลังและคอมคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านให้โอกาสสนับสนุน ขอให้พี่ๆทุกท่านสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า จ้าลืมบอก มื้อนี้ก็เช่นเคยจ้า เรียบร้อยดีทุกอย่างจ้ะ พ้อกันมื้ออื่นเด้อจ้า